มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผ่านไปอันแรกนะฮะคือเรื่องของ 2M แรกคือ man นะครับกับ method นะครับก็คือแล้วก็มาของ man ตัวที่ 3 คือ money ครับเรื่องของเงินนะฮะถ้าเราทำธุรกิจเล็กๆเรื่องฟาร์มไก่นะครับฟาร์มไก่หลังบ้านหรือว่าจะทำใหญ่ ๆ ขึ้นมาเนี่ยเรื่องของเงินเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราต้องรู้ว่าต้องใช้ทุนเท่าไหร่ หรือว่ามีการลงทุนไปเท่าไหร่ ต้นทุนคงที่นะครับเราสร้างโรงเรือนไปกี่บาทโรงเรือนเนี่ยใช้ไปอีก 2-3 ปีนะฮะก็จะรู้ว่าเงินทุนคงที่มีอะไรบ้างค่าไก่นะครับเป็นต้นทุนคงที่นะครับค่าไฟที่เราใช้เนี่ยเป็นต้นทุนคงที่นะครับแล้วก็เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนเท่าไหร่ในการซื้อไก่มานะครับกี่บาทตัวละ200นะครับเลี้ยงอาหารวันละเท่าไหร่นะครับค่าแรงที่คนเรามาจ้างเลี้ยงเนี่ยเท่าไหร่เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับเอาไข่ไปขายจะได้เงินมาเท่าไหร่นะครับมันพอไหมนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัวที่จะบอกว่าเราว่าจะรอดไม่รอดนะครับก็คือเรื่องของเงินหมุนเวียนแล้วก็เรื่องของกำไรนะครับเราจะกำไรเท่าไหร่กี่บาทนะครับคำนวณให้ชัดว่าเราก็จะบริหารได้นะครับว่าเราจะต้องกำเงินไว้หมุนเวียนต้องขาย เอาไปแล้วให้ได้เงินกลับมาเงินหมุนเวียนก็เรื่องเหมือนกับลมหายใจครับไม่หมุนเข้ามาหาเราเนี่ยคือขายไข่ไปแล้วไม่ได้ตังค์เราก็มีตังค์ไปซื้ออาหารมาเลี้ยงไก่สุดท้ายธุรกิจเราก็จะจบสิ้นนะครับก็เรื่องของเงินนะครับเรื่องไปก็คือเรื่องของ machine นะครับเครื่องจักรหรือว่า material ที่เราต้องมีเครื่องจักรเรามีอะไรบ้างในการเลี้ยงไก่นะครับเป็นเครื่องจักรเป็นถ้าเล็กๆอ่ะเป็นกระป๋องจ๋าตักนะครับหรือว่าอุปกรณ์ให้น้ำนี่ก็ถือเป็น material เป็น machine เป็นเครื่องจักรเราเหมือนกันนะครับมีอะไรบ้างต้องทนุบำรุงรักษาอย่างไร maintenance อย่างไรหรือว่าเราจะต้องหา เครื่องจักรอะไรบ้างดูแลรักษามันยังไงนะครับก็จะชัดเจนและนี่คือ 4M ที่เราจะต้องดูในการบริหารจัดการเพราะบางทีมันนึกไม่ออกมันคิดไม่ออกว่าจะต้อง จัดการอะไรบ้างนี่ก็คือหลักในการคิดหลักในการเอามาพิจารณาที่จะบริหารนะพ่อเลี้ยงเอามาฝากกันเพื่อเราจะทำธุรกิจเล็กๆธุรกิจเกษตรธุรกิจฟาร์มไก่เราให้ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้เอามาฝากกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ